เอามาเบิงเอามาเบิง
เฮ้ยนี่สิสอดหูสอดเห็นหลายเฮ้ย
อีหยังมันแม่นอีหยังมึงก็หวงแห้งเถอะวะมึงคืออะไรกูอยากฮู้อยากเห็นแท้
ฮ้อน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  คือสิออกลูกหลายดีเว้ย มาลองเลี้ยงมึงก่อนนะ มื้อนี้ได้ตัวเดียวจะเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์ หาแนวใส่ก่อนนะ โอ้ยเอาหยังวะใส่วะ โอ้ย นี่เว้ย แม่นแล้ว เอาไหไม่เท่านี่ล่ะใส่ไปก่อน โอ้ยขี้คร้านเข้ามือเฮือนไปหากะละมังเอาใส่มื้อนี้ก่อนเลยเว้ย มื้อใหม่จังสิเอามาอันนี้ โอ้ยเข้าท่าเลยเว้ยอู้ยพอดีเลยเอียงข้างจังหน่อย แม่นแล้วแม่นแล้ว
ได้หยังล่ะน่ะ
โอ้ยได้หยังก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่หยังงำหยังเดี๋ยวนี้
ไว้ถามซื่อๆก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย ยากแฮงเนาะ
โอ้ มันน่ะเป็นตาสร้างไว้บักขี้ดาวพี่บ้านถามซื่อๆก็บ่ได้ มึงแหละมึงแฮ่งแต่หวงกูแฮ่งแต่อยากฮู้แล้วกูสิไปจอบเบิ่งของมึงเลยบัดนี้
สวยสวยสวย
อีหยังวะ มันอีหยังของมันวะ บักเท้า
อิหยัง
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
สิเฮ็ดอิหยัง
เป็นหยังคือหวงแถวมาเบิ่ง
บ่
โอ้แต่ได้แต่หวงหอดเมียมันมีรับรองคมในอีหยังเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
บ่ อุ้ยอย่ามาวุ่นวาย
เบิ่งมันเป็นหยังมันคือหวงแถวเอามาเบิ่งเดี๋ยวนี้ได้อีหยังเอามาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่ง
เฮ้ย นี่สิสอดหูสอดเห็นหลายเฮ้ย
อีหยังมันแม่นอีหยังมึงก็หวงแห้งเถอะวะมึงคืออะไรกูอยากฮู้อยากเห็นแท้ บักเฒ่านี่แหม เฮ็ดให้กูอยากละจากไปกูก็ต้องฮู้ให้ได้ละมึงจะไปเชื่องแล้วกูสินำเบิ่งของมึงให้ได้ละ
คือสิบ่มีไผมาแล้วเว้ย เฮ้ยนอนพักผ่อนก่อนนะจะข้าวหนึง เออ
มันแม่นอีหยัง มึงก็หวงคักแท้ กูสิแพงมาให้กูเบิ่งคักแท้ ละนอนหลับนี่ละกูสิไปจอบเบิ่งของมัน มันแม่นอีหยัง มันก็หวงแท้บักขี้เหล้า
อิหยังล่ะ เจ้ามาเล่นอิหยังกระปูข่อยนี่นี่ จะเป็นบ้าบ่
โอ้ยเขาก็บอกกูว่ากับปูแต่ที่แรกกูก็สิบ่ได้ว่าโจกมันหนีบมือจังซี่เราบักขี้เหล้า
โอ้ยจะมันอยากคู่อยากเข็น
ก็ยังโหเลยเนาะคะแนวแพงเหาะแพงฮอนว่าแต่แม่งอิหยัง
มันกำลัง อันนี้อยู่มันกำลังสิออกลูกมันก็เลยแพงไว้นี่ล่ะ
โอ้ยบอกว่าเป็นตาสิแตกหวงยังมาหวงหวงกับปู บ่บอกฮอดเมียมึงให้กูมาโจกกับปูหนีบมือกูโอ้ย โอ้ย
โอ้ เป็นบ้าบ่
โอ้ย
โอ้ย